อ้นนะคะที่รับจี้ไฝ เหตุผลที่มารับจี้ไฝเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเองกินเจตลอดชีวิตตั้งปณิธานเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจะอธิบายเกี่ยวกับไฝนะคะ ไฝถ้ามีไฝตรงหน้าผากเป็นไฝวาสนาก็คือไม่สมควรที่จะเอาออก ดังนั้นเก็บไว้ตลอดชีวิต ผลกระทบ ถ้าอยากให้ดีก็คือทานเจเพื่อถวาย ให้กับปัญญาของเราจะได้เกิดวาสนาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไฝดีตรงใบหน้าก็มีตรงจุดนี้เขาเรียกว่าเป็นไฝวาสนา นะคะ ถ้ามีตรงนี้เวลาเราเอาหน้าไปคุยกับใครเนี่ย วาสนาของเรามันก็จะเปิดแล้วก็ช่วยเราอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีฝ่ายตรงนี้นะคะ ถ้ามีฝ่ายตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายเสน่ห์พูดจาอะไรปั๊บเนี่ยปากเราจะได้มีอำนาจเหมือนเทวดาช่วยพูดบุญจะช่วยพูด แต่มันก็มีฝ่ายที่ไม่ดีตรงใบหน้าของเรามีตรงไหนบ้างคะ ตรงใต้ตา ถ้ามีตรงใต้ตาทั้งสองข้างเลยเนี่ย ก็คือเป็นฝ่ายทุกข์ฝ่ายเศร้า เวลาเรามีฝ่ายตรงนี้แต่เราไปดำรงชีวิต สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็ มีแต่ความลำบาก มีแต่ความทุกข์ หรือเกี่ยวข้อง ถ้ามีฝ่ายตรงนี้กับตรงนี้ความหมายเดียวกัน ก็คือฝ่ายหย่าร้างนั่นเอง รักใครชอบใครสุดท้ายเราจะไม่มีแฟนคนเดียวเดินทางไปไหนดำรงชีวิต หรือเราอาจจะได้เสียกันแล้ว ก็จะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง ดังนั้นถ้าเราเชื่อนะคะ เราก็ออก ถ้ายังไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่นะคะ อ่า แล้วก็ฝ่ายต่อไปก็คือถ้าถ้ามีฝ่ายตรงร่อง ทั้งสองข้างเลย เป็นฝ่ายกาลกินี เขาเรียกว่าเป็นขุมชนิดหนึ่งซึ่งตกแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็คือช่วยตัวเองยาก ดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงนี้ควรเอาออก ชีวิตเราจะได้ไม่ต้องรุ่มรุ่มดอนดอนไม่งั้นเดินทางไปไหนชีวิตเราก็จะอาภัพมันจะขัดกับฝ่ายที่ดีที่มีตามใบหน้าของเรา ถ้ามีฝ่ายตรงปากนะคะ ถ้าสีแดงน่ะดี แต่ถ้าสีดำคือไม่ดี ดังนั้นเนี่ยฝ่ายตรงปากเนี่ยเป็นฝ่ายเวลาพูดอะไรปั๊บปากเราจะไม่มีอำนาจปากเราจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ มันจะขัดกับฝ่ายเสน่ห์ที่เรามีอยู่ตรงนี้ และถ้ามีฝ่ายตรงร่องปาก ตรงร่อง อย่าคิดว่าเป็นฝ่ายดีนะ ไม่ดี เนื่องจากมันติดกับร่อง ถ้ามันติดกับร่องเวลาเราพูดอะไรปั๊บปากเราจะไม่มีอำนาจ ความหมายเดียวกัน ทุกเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรักครอบครัวมนุษย์เราต้องการสี่เรื่อง ดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากถ้าเป็นสีดำควรเอาออกนะคะ แล้วก็ฝ่ายตรงนี้ ถ้าฝ่ายตรงนี้เนี่ยฝ่ายโดนหลอกนั่นเอง ถ้ามีขนก็ยิ่งหนัก ถ้าไม่มีขนก็รีบเอาออก โดนหลอกหมายถึงอะไร เรียกว่าต่อหน้า รับหลัง หน้าไหว้หลังหลอกนั่นเองนะคะ ถ้ามีฝ่ายตรงใบหู อายุยืน ยืนแบบไหน บางคนบอกว่าเป็นฝ่ายอายุยืนไม่เอาอ่ะ อย่าเอาออก อย่างง้นอย่างนี้ ฟังก่อน ฝ่ายตรงอายุยืน คนเราเนี่ยประเสริฐที่สุดคือสุขภาพแข็งแรง ดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงใบหู เราควรจะศึกษาธรรมะปฏิบัติ ยืนอะไรก็คือไม่สู้สุขภาพแข็งแรง นั่นแหละคืออายุยืนนะคะ ดังนั้นก็ไม่ควรเอาออก ถ้ามีไฝตรงคางนะคะเก็บไว้ตลอดชีวิตถ้ามีขนก็คืออย่าถอนอ่าและทีนี้ตรงรอบบ่าเนี่ยถ้าไฝตรงบ่าเนี่ยเป็นไฝลำบากทั้งสองข้างเลย มีไฝตรงบ่าถ้าเราไปดำรงชีวิตที่ไหนเราได้ได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกเรียกว่าลำบากยากเข็ญไม่มีใครช่วยเรานอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นไฝตรงบ่าเนี่ยเป็นไฝลำบากเหมือนก้อนหินหนักๆอ่ะมันแมวแบกไว้อยู่ในบ่าเราเราก็จะช่วยช่วยตัวเองตลอดแต่จิตของเราสิเราต้องวอนขอแม้อยากจะเจอคนโน้นอยากจะเจอคนนี้มาอุปถัมภ์เมตตาเราอุปถัมภ์ไม่ได้เพราะกรรมเก่าของมันเรายังมีอยู่นะคะแล้วก็ไฝตรงอก ตรงอกของเราหมายถึงอะไรไฝตรงอกหมายถึงเป็นไฝหนักอกหนักใจเสียเงินเสียทองกับเพศตรงข้ามหรือเราคาดหวังกับคนรอบข้างอยากจะได้ใจเขาเราจะไม่ได้เราต้องเอาใจเราออกไปเราถึงจะได้ใจคนอื่นเขา แล้วก็ไฝตรงรอบคอตรงต้นคอเนี่ยถ้าเป็นสีดำคือเป็นไฝอาภัพแต่ถ้าเป็นสีแดงมีทุกตำแหน่งในร่างกายของเราคือดีหมดเขาเรียกว่าไฝอาภัพตรงลำคอของเราก็คืออย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะ มันจะพาคอเราสุดท้ายจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลดังนั้นถ้ามีไฝตรงต้นคอเนี่ยก็คือควรจะเคลียร์ยกเว้นไฝแดงแล้วก็ไฝกลางหลังถ้ามีไฝอยู่กลางหลัง ขาดผู้ใหญ่หนุนนำช่วยเหลืออุปถัมภ์เหมือนชีวิตเราเนี่ยจะเหมือนหมอนเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีใครมาหนุนหลังเราเขาเรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นช่วยคนไม่ได้คูณถ้ามีใต้จักรแร้ ไฝมีใต้จักรแร้ถ้าเป็นไฝแดงก็ดีแต่ถ้าเป็นไฝดำก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่เรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเปรียบเสมือนเราอาบน้ำแต่เราไม่ทาโคโลน กลิ่นอับก็ต้องมีใช่ไหมคะก็เหมือนเรามีไฝแล้วเราไม่เอาออกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นที่สามแพร่งนั่นเองนะแล้วก็ถ้ามีไฝตรงพุงดีไหมเป็นไฝวาสนา เขาเรียกว่าไม่มีมีมีอันจะกินนั่นเองแต่ถ้าเรามีตรงนี้ถ้าพี่น้องเรามาขอความช่วยเหลือบุญที่เราจะต้องทำก็คืออย่าบ่นอย่าว่ายินดีช่วยเขาผลลัพธ์มันจะเกิดกับไฝวาสนาจะทำงานทันทีหรือว่าบ่อเงินบ่อทองนั่นเองไม่กินอยากได้อะไรเราก็ได้คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถ้ามีไฝตรงที่ลับไฝตรงที่ลับโบราณโบราณก็กล่าวไว้อยู่แล้วไม่จากเป็นก็จากตายดังนั้นมีไฝตรงที่ลับอย่าควรจะเอาออกนะคะไม่งั้นมันจะร้อนทุกเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรักครอบครัวเราอย่ารอให้มีลูกหนึ่งลูกสองหรือเราอย่ารอให้คบกันแล้วสามปีสี่ปีตอนนี้มันก็ยังหวานชื่นอยู่แต่วันหนึ่งปั๊บถึงเวลามันเคลียร์มันก็ต้องเคลียร์และสุดท้ายอย่าเรียกตัวเองว่าทำไมกูอกหักแล้วกูอกหักอีกดังนั้นไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ไฝตรงที่รับโบราณโบราณกล่าวไว้ว่าไม่จากเป็นก็จากตายดังนั้นถ้ามีไฝตรงที่รับเนี่ยควรเอาออกเร็ววันนะคะและมันจะได้เป็นมูลดีกับตัวเราและไฝตรงตรงตรงขาเนี่ยตรงไหนดีมั่งตรงเข่าเนี่ยไม่ดีเป็นไฝรุ่มรุ่มดอนดอนนะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้ามีตรงเนี้ยคือเป็นไฝเลี้ยงลูกยากนะคะก็ควรเอาออกไม่งั้นเราเดินทางไปไหนแม่ธรณีก็ไม่เปิดที่เปิดทางให้เราแต่ถ้า ส่วนที่ไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นขาลงมาตรงนี้คือเป็นไฝดี ถ้ามีไฝตรงนี้ก็คือเดินทางไปไหนแม่ธรณีเปิดที่เปิดทางให้ ถ้าเป็นไฝตรงต้นขาก็เขาเรียกว่าเป็นไฝมรดก ถึงแม้ชีวิตเราตอนนี้อาจจะยังไม่มีแต่ปลายชีวิตของเราบ้านเป็นของเรารถเป็นของเรา หรือมีสมบัติเป็นของตัวเองเป็นชื่อของเรานั่นเอง และก็ถ้ามีไฝตรงฝ่ามือนะคะ ถ้าไฝแดงคือดี ถ้าไฝดำนี่ไม่ดีเลยเขาเรียกว่าเก็บเงินทองไม่อยู่ เงินรั่วไหลได้มาร้อนออกได้มาร้อนออก ถ้าบางคนยังไม่เชื่อ อย่ารอให้เก็บหอมรอมริบไว้เป็นก้อนเป็นกำแต่พอมันออกปั๊บมันจะออกไปเป็นก้อนเลย ซึ่งมันก็จะเข้ามาแล้วก็ยากแล้วก็ลำบาก ดังนั้นเวลามีไฝตรงฝ่ามือควรจะมีไฝแดง ไม่ควรมีไฝดำถ้ามีไฝแดงก็ควรจะเอาออกให้เร็ววัน ถ้ามีไฝตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นไฝดี ตั้งแต่ตรงนี้คือดีหมดเลยนะคะ ตรงนี้ดีหมดเลย ตรงนี้ดีหมดเลย แต่ถ้าขึ้นมาทางนี้คือเป็นไฝอาภัพเป็นไฝไม่ดี ค่ะ อันนี้ก็คือสรุปเรื่อง ไฝ ถ้าคนไหนได้ได้ฟัง YouTube นี้ถ้าสนใจก็มาที่ซอยวังหลังหนึ่งนะคะป้าอ้นก็จะร่วมชี้แนะทาง YouTube แค่นี้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ห้า หก คุณป้าอ้นรับจี้ไฝ โอเค